ก็สวัสดีนะครับผม นะวันนี้ก็ พามาดูการรีโนเวทบ้านทาวน์เฮาส์นะครับ อายุก็ประมาณ 22 ปีนะ เป็นทาวน์เฮาส์สมัยโบราณนะครับ เดี๋ยวก็เรามาดูกันเลยนะตั้งแต่หน้าบ้าน ถึงภายในบ้านนะครับว่าทำอะไรไปบ้างนะแล้วก็งบประมาณเนี่ยรายละเอียดเนี่ยจะลงไว้ใต้คลิปนะโอเคเดี๋ยวไปดูหน้าบ้านกันก่อนเลยครับผมไป นะครับ ก็เริ่มตั้งแต่หน้าบ้านนะก็ งานรั้ว ก็จะทาสีใหม่ นะครับแล้วก็ ตีระแนงเนี่ย อันนี้ระแนงอันนี้รื้อมาจากในห้องครัว แล้วก็หลังคา ก็ทำใหม่นะครับ โดยโครงนี่ใช้เป็นของเดิม แล้วก็ปรับ slope แล้วก็เสริมแปเข้าไป นะฮะ ก็เป็นหลังคาโป่งลอนเล็ก ของ SCG โอเคนะครับส่วนภายนอกนะฮะ ภายนอกก็จะเป็นงานทาสี ครับอันนี้ก็ ทาสีใหม่นะสีขาว ส่วนอันนี้จะเป็นสีเดิมนะครับ ตัวหินทรายก็ขัด ตะไคร่น้ำนะฮะแล้วก็เคลือบน้ำยา โอเค ส่วนหน้าต่างเนี่ยก็จะเปลี่ยนใหม่เดิมทีเป็นหน้าต่างบานเกล็ด นะครับ ก็ผมเปลี่ยนเป็นอย่างที่เห็นเนี่ย ก็เป็นกรอบกระจกนะฮะ แล้วก็ประตูนี่ของเดิม ประมาณนี้นะ จั่วหน้าบ้านนะครับแล้วก็ สีภายนอกเนี่ยก็จะทาสีใหม่ ก็เป็นสีขาว บ้านก็จะดูสว่างกว้างขึ้นนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเข้ามาดูข้างในกัน ข้างในเนี่ยก็จะทาสีขาว ทาผนังทาสีใหม่ ยกเว้นฝ้าเพดานนะ ฝ้าเพดานเนี่ยเป็นสีเดิม อันนี้ระแนงมันก็มีติดบ้านมาแล้ว แล้วก็ฝ้า เชอร่าซีเมนต์บอร์ดเนี่ยอันนี้เรารื้อ เพราะว่าเรามีการทำห้องน้ำข้างบนนะฮะ แล้วก็ต่อท่อน้ำจากห้องน้ำท่อน้ำทิ้งมาจ้ำกับเอเมนน้ำทิ้ง ก็เลยจำเป็นต้องรื้อฝ้าแล้วก็ติดเข้าไปใหม่ บันไดก็จะทาสีขาว ทาสีใหม่ ก็มาที่ เคาน์เตอร์ครัวนะครับ เคาน์เตอร์ครัวเนี่ยก็คือของเดิมเนี่ยมันจะเป็น ครัวไม้ ฮะเป็น built-in อันนี้เราก็รื้อแล้วก็ทำใหม่ เป็นครัวปูนนะฮะ ก็กว้าง 60 ยาว 1.8 ไอ้ยาวประมาณ 1.9 นะฮะแล้วก็ติดชั้นไว้นิดนึงส่วนตรงนี้ที่เว้นช่องว่างไว้เนี่ยก็ คิดว่าอาจจะใส่เป็นตู้เย็น นะครับอนาคต ตู้เย็นก็มาวางตรงนี้ ส่วนตรงนี้ที่ว่างไว้ก็ อาจจะติดเป็น ตัวฮูดดูดควันอะไรประมาณนี้นะฮะ โอเค ครับ ห้องน้ำชั้นล่าง ผนังปูนเปลือยเนี่ยก็คือของเดิมนะไม่ได้ไปทำอะไรมันใหม่ ก็งานห้องน้ำที่ทำใหม่ก็คือ ปูกระเบื้องพื้น เดิมทีมันเป็น กระเบื้องที่มันเป็นขันมัน มันสกปรกอะนะก็เลยปูกระเบื้องใหม่ให้มันดูเรียบร้อย อันนี้ผมเพิ่งขัดไป นะครับขัดไปมันก็ ยังมีคราบอยู่ ที่เห็นดำๆนี่มัน เป็นคราบน้ำเนี่ยน้ำยังไม่แห้งก็เลยยังเป็นสีดำๆ ไฟแท็กไลท์นี่ก็ของเดิมนะฮะ rain shower ของเดิม เดี๋ยวก็คงต้องถอดมา ใช้น้ำยาขัด เดี๋ยวขึ้นไปดูชั้น2ครับ บันไดนี่ก็ของเดิมนะครับ งานชั้น2ก็ ทาสีใหม่ แล้วก็ตรงนี้ก็เปลี่ยนประตูห้องน้ำใหม่ ทาสีประตูห้องนอนใหม่ แล้วก็ฝ้าเพดานก็ทำใหม่ เดิมจะเป็นฝ้าทีบางดูไม่เรียบร้อย ก็ทำใหม่ไป โอเคเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนเล็ก มาครับ ห้องนอนเล็กนี่ทาสีใหม่นะ สีผนัง โอเค แล้วก็มีซ่อมฝ้าเพดานนิดหน่อย อันนี้ฝ้าเพดานนี่ของเก่า ผมห้องนี้ก็แค่ทาสี พื้นนี่ เป็นของเดิม เดิมทีว่าจะเปลี่ยนพื้นด้วย แต่งบหมดนะครับ ก็กะว่าจะเปลี่ยนพื้นเป็นกระเบื้องเหมือนคล้ายๆว่า ลายไม้หรือไม่ก็สีขาวไปเลย งบหมดกันเลยอ่ะ ยังไม่เปลี่ยน มาดูห้องนอนใหญ่ โอเค ห้องนอนใหญ่นี้ก็คือ เดิมๆครับไม่ได้ทำอะไรนะครับ อันนี้สีของเขา ฝ้านี่ก็ฝ้าเดิมๆ เฟอร์นิเจอร์เนี่ยก็คือตั้งแต่ผมซื้อมาตอนแรกเลย เขาก็ติดมาด้วย ก็ของเจ้าแรกเขาน่าจะอยู่มาประมาณ10 ปี แล้วก็ผมก็ อยู่เองอีกประมาณ5 ปีนะฮะแล้วก็ปล่อยเช่าอีก7 ปี22 ปีละ คนเช่าเขาก็ดูแลดีนะฮะ ก็ไม่ได้เสียหายอันนี้ผมเปลี่ยนประตูด้านนอกนะเป็นประตูไม้ ช่องแสงกระจก โอเคประมาณนี้นะครับห้องนอนใหญ่ ห้องน้ำชั้น2นี้เข้าได้สอง ช่องทางนะอันนี้เปิดจากห้องนอนใหญ่เข้ามา โอเคก็ อันนี้ก็ห้องนี้ก็มีเปลี่ยนทั้งหมดเลยนะฮะ ไล่ตั้งแต่ประตู ปูกระเบื้องใหม่ผนังใหม่ติดอ่างล้างหน้าสุขภัณฑ์ อันนี้ใหม่หมดนะครับ ของเดิมตรงนี้จะเป็น อ่างอาบน้ำนะฮะผมก็รื้อออกไปเพราะว่ามันดูแลรักษายาก แล้วก็มีปัญหาเรื่องรั่วซึมในอนาคต นี่ก็เลยเป็น ยืนอาบ ตอนแรกตั้งใจว่าจะติดเป็น rain shower นะ เพิ่นว่า save งบประมาณ ก็เลยเป็นฝักบัวธรรมดา โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ห้องน้ำ นะครับอ่างล้างหน้านี่ก็จะเปลี่ยนตำแหน่ง นะ พอเปลี่ยนตำแหน่งนี้ก็เลยมีงาน จำท่อ เดินท่อใหม่นะ เลยจำเป็นต้องรื้อฝ้าเพดานข้างล่าง เพื่อเดินท่อน้ำทิ้ง โอเค อันนี้กระเบื้องนี่ จากโฮมโปรทั้งหมดเลยนะฮะอุปกรณ์ ห้องน้ำเนี่ย ก็ซื้อตามงบประมาณที่มีนะฮะ ก็ไม่ได้เลือกของที่ราคาแพงมาก ฝักบัว ตรงนี้ก็ตอนแรกจะติดคิดว่าจะติดเป็น rain shower นะฮะแล้วก็ จะมีฉากตรงนี้ ตอนนี้งบประมาณหมดนะฮะ จาก rain shower ก็เปลี่ยนมาเป็นฝักบัว แล้วก็ฉากอาบน้ำก็คือยังไม่มี ประตูนี้ก็เปลี่ยนใหม่หมด ประตูก็ของ โฮมโปรเหมือนกันนะฮะ โอเค อันนี้ที่นอนเนี่ยก็ เดี๋ยวจะทิ้งนะฮะ ครับวันนี้ก็ตามมาดูความคืบหน้าของงานนะฮะ หลังจากที่ผ่านไป อาทิตย์หนึ่งครับ จะเป็นตัว วัสดุที่จะ รื้อทิ้ง บริเวณชั้นล่างยังไม่ได้ทำอะไร ก็เราจะไล่มาจากชั้นบนลงมานะฮะก็ ตอนนี้งานห้องน้ำก็ได้ไปประมาณ 80% ละ ก็จะเหลือติดตั้งสุขภัณฑ์แล้วก็เดินท่อ โอเค อันนี้ลูกช่างสแลใช่ไหม
หลาน
อ๋อหลาน